สวัสดีจ้าวันนี้ก็กลับมาพบกับคุณแม่ยุคใหม่ by แม่ดาวกันอีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้แม่ดาวจะมารีวิวหรืออัปเดตสวนข้างบ้านนะคะ30ประมาณ30ตารางวานะคะข้างครัวของเรานี่เองนะคะเพื่อนๆตรงนี้นะคะ แต่ก่อน เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่ามันจะเป็นดินแดงๆแบบนี้นะคะในพื้นที่บริเวณนี้นะคะแล้วก็จะมีแค่โครงไม้ตรงนี้นะคะแต่ว่าตอนนี้หน้าฝนแล้วเนาะ บรรยากาศก็เริ่มเปลี่ยนไปนะคะมีผักมีความชุ่มชื่นมากขึ้นนะคะเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้แม่ดาวจะพาเพื่อนๆไปดูนะคะว่ามีผักอะไรกันบ้างเอ่ยเริ่มตั้งแต่ตรงนี้เลยดีกว่า ตรงนี้นะคะก็จะเป็น แตงไทยนะคะที่แม่ดาวหว่านไว้นะคะ ก็คือ กินเนื้อเสร็จแล้วก็เอาเม็ดมาหว่านไว้นะคะอันนี้แบบไม่ตั้งใจเขาก็ขึ้นเองก็ได้ลูกได้ผลอยู่นะคะเพื่อนๆอันนี้นะคะกำลังขึ้นเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ด้านนี้อีกนะคะตอนนี้กำลังขึ้นเลยแล้วก็มีมะละกอ ตอนนี้ก็มี พริกนะคะเพื่อนๆข้างสวนเราใกล้ๆเลย เปิดครัวมาด้านซ้ายมือก็จะมาเจอผักสวนครัวเลยค่ะเพื่อนๆนี้เป็นต้นพริกนะคะ นี่ ตอนนี้กำลังขึ้นดอกเต็มเลยค่ะเพื่อนๆตอนนี้ กะเพรากับใบแมงลักก็ แก่แล้วนะคะ กำลังขึ้นต้นอ่อนใหม่นะคะเขาร่วงเต็มเลยอันนี้ก็จะเป็นมะเขือนะคะเพื่อนๆอันนี้มีดอกเริ่มจะมีลูกแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็น มะระขี้นกนะคะเพื่อนๆอันนี้แม่ดาวไปเก็บเม็ดมานะคะเม็ด ประมาณ 2-3 ลูกนะคะแดงๆเอามาหว่าน ทิ้งขึ้นง่ายค่ะอันนี้ก็จะเป็นถั่วพูนะคะอันนี้ปลูกที่ค้างด้านล่างนะคะอันนี้เขาขึ้น แล้วฝั่งนี้ นะคะก็จะเป็นต้นเสาวรสนะคะเพื่อนๆนี่เสาวรสนะคะ เดี๋ยวแม่ดาวจะพามาดูฝั่งนี้ก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวค่อยไล่ไปดูตรงด้านขวามือนะคะ นี้ที่แม่ดาวปลูกไว้ก็จะมี ต้นทานตะวันนะคะ นี่ค่ะก็คือแม่ดาวจะเอามาแซมกับผักที่ปลูกในแปลงนี้นะคะตอนนี้แม่ดาวเพิ่งลงผักชีไทยนะคะ นี่ก็จะเป็นต้น พริกขี้หนูนะคะเพื่อนๆอันนี้นะคะต้น แมงลักนะคะตัวนี้ ตายแล้วนะคะเพราะว่าเขาโตเต็มที่แล้วแก่แล้วค่ะตอนนี้กำลังร่วงขึ้น นี่นะคะต้นอ่อนเต็มเลยนะคะเพื่อนๆส่วนมากแม่ดาวก็จะมีถอนออกไปบ้างเพราะว่ามันแน่นนะคะ นี่รอบๆแม่ดาวก็จะปลูก ต้น ทานตะวันไว้นะคะให้มันดูสวยงามร่มรื่นมากขึ้นนะคะเพื่อนๆนี่ก็ต้นพริกนะคะ ก็มีใบผักชีฝรั่งอยู่ตรงนี้นะคะ ใส่ไว้ในกระถางนี่เพื่อนๆดู พริก เห็นไหมคะเพื่อนๆ เม็ดเยอะอยู่นะคะ นี่เขากำลังแตกดอกขึ้นมาอีกนะคะเพื่อนๆ นี่แม่ดาวซูมให้ดูใกล้ๆนะคะ นี่นะคะ เรา ปลูกไว้กินข้างครัวเรานะคะ ไม่ต้องไปไกล นี้แม่ดาวกลับมาแปลงด้านนี้ตรงข้ามกันนะคะ นี่ที่ปลูกไว้เป็นแปลงเล็กๆ ฝั่งนี้จะเป็นกระเทียมนะคะ กระเทียมที่แม่ดาวเคยปลูกไว้ทางด้านนู้นนะคะ กินไปหมดแล้วนะคะ แล้วก็ ทำเป็นทางออกเดินออกไปทางด้านนู้นแล้วนะคะเพื่อนๆ แล้วที่เห็นอยู่นี่ก็จะเป็นแตงร้านนะคะ ลูกใหญ่ค่ะเพื่อนๆ นี่ต้นมะขามอันนี้แม่ดาวปลูกทิ้งไว้เลย นี่ก็จะเป็นต้นหอมนะคะ ต้นยังน้อยอยู่เพิ่งจิ้มไปเขาก็ขึ้นมานะคะ นี่ก็จะมีดาวเรืองแม่ดาวแซมไว้ ให้เพื่อนๆไปดูใกล้ๆก่อน ก็จะมีต้นพริกนะคะ นี่มีพริกชี้ฟ้าแดง มีพริกหยวก เดี๋ยวแม่ดาวให้ดูใกล้ๆนี่ค่ะ จะเป็นพวกพริกหยวก นี่นะคะเพื่อนๆ แล้วก็จะมีโหระพา แล้วในแปลงนี้นะคะเพื่อนๆแม่ดาวตั้งใจลงไว้เป็นทานตะวันนะคะ เผื่อใครไปมาหาสู่ก็จะได้มาถ่ายรูปกันบริเวณนี้นะคะ จะได้ดูสวยงาม แล้วก็ทางด้านในนะคะ เพื่อที่จะไม่เป็นการเสียพื้นที่มากนะคะ แม่ดาวก็จะลงพวก แตงร้านแตงกวาไว้เหมือนกันนะคะ ถ้าเพื่อนๆสังเกตเห็นแม่ดาวจะซูมมาเนี่ยก็จะมีกะเพรา ตรงนี้นะคะกะเพรา แล้วก็จะมีพวกแตงนี่เนี่ยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ มีแตง อันนี้ก็แตงนะคะเพื่อนๆเนี่ยโหระพา เราก็จะแซมไว้แล้วก็จะมี แตงโมบ้าง อันนี้ใบกะเพรานะคะนี่ แล้วก็จะมีสับปะรด สับปะรด นี่เราซื้อมากินแล้วก็ เอาหัวเขา มาเสียบไว้เลยค่ะ ไม่ได้ทำอะไรค่ะ แค่เรามาเสียบแล้วก็เราก็ใส่ปุ๋ยนะคะเพื่อนๆ นี่ก็จะเป็นแตงโมนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้ก็จะเป็น ส้มนะคะ ไม่ใช่ค่ะ มะนาวค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็มี ลูก ประมาณสัก เพื่อนๆเห็นไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ประมาณ5ลูกนะคะเพื่อนๆ 6 ด้านนี้นะคะเพื่อนๆ 7 นี่เห็นไหมคะ 7 7 ต้นนิดเดียว นะคะ ทางนี้ก็จะเป็นขี้เหล็กค่ะเพื่อนๆ ต้นยอ นี้แม่ดาวให้ดูซุ้มฝั่งนี้นะคะ เมื่อกี้แม่ดาวเดินมาจากทางนู้นนะคะ นี่แม่ดาวจะ ทำแบบผสมผสานนะคะ คือพื้นที่เราไม่เยอะมากนะคะ แต่ว่าเราอยากจะ เหมือนเปิดหลังครัวมาเนี่ยข้างครัวเราเนี่ยคือมีอาหารการกินพร้อมนะคะ พวกนี้ ขอโทษค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงของโควิดนะคะ ช่วงนี้รุนแรงมากนะคะ ก็ เป็นโควิดรอบที่3 เป็นสายพันธุ์ของเดลต้านะคะ ค่อนข้างที่จะ น่ากลัวเลยนะคะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆช่วย กันดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นบวบค่ะ นี่แม่ดาวมาปลูกไว้ประมาณ3ต้นตรงนี้นะคะ มีบวบ นี่ก็จะมีต้นถั่วมีทานตะวันอีกนะคะ เพื่อที่จะตั้งใจว่า เวลาเดินเข้ามาเนี่ยเราจะค่อนข้างสดชื่นเนี่ยค่ะ ซ้าย ขวานะคะ นี่ ก็จะมีต้นทานตะวันอีกนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ ค่อนข้างที่จะเยอะมาก เดี๋ยวเรามาดูทางด้านนี้กันก่อนเนาะ อันนี้เป็นใบเตยค่ะ ใบเตย ทานตะวัน อันนี้ก็จะเป็นต้น อะไรนะ ชะอม แล้วก็จะมีต้นส้มนะคะ อันนี้เราปลูกคู่ค่ะเพื่อนๆตอนแรกดอกเขาดกมากเลยนะคะ ที่เราลงแล้วก็เขาก็ทิ้งดอกไปแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นว่านหางจระเข้ นี่ก็จะเป็นมะเขือเทศ ไว้ตำส้มตำนะคะ เพื่อนๆมองเห็นไหมมีลูก นี้นะคะ ต้นนี้ก็ค่อนข้างดกเหมือนกันนะคะ เพื่อนๆที่แม่ดาวเคยพาเพื่อนๆไปดูก็จะเป็นฝั่งนู้นนะคะ ที่แม่ดาวปลูกมะเขือเทศไว้นะคะ เพื่อนๆนี่จะเป็นต้นมันแก้วนะคะ ที่แม่ดาวเคยให้เพื่อนๆดูต้นมันแก้ว แล้วก็ นี่เป็นต้นยอนะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่เคยติดตามนะคะ ก่อนหน้านี้ตรงนี้ค่อนข้างตอนแรกเลยโล่งค่ะ แล้วก็เราก็ค่อยปลูกทีละอย่างสองอย่างนะคะเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเนาะ เมื่อสักครู่แม่ดาวบอกว่าอันนี้เป็นบวบไปแล้ว แล้วแม่ดาวก็ปลูกแตงไว้ด้วยนะคะ ตรงนี้ นี่ต้นค่อนข้างจะเหี่ยวละ มีแตงนี่ค่ะเพื่อนๆ แตงไทย ก็จะมีต้นถั่วสลับกับ ต้น แตงร้านนะคะ นี่ก็จะเป็น ถั่วพูค่ะ จริงๆตรงนี้แม่ดาวปลูกถั่วฝักยาวไว้ด้วยนะคะ ตอนนี้เขา เริ่มแห้งแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่ดาวก็จะมาปลูกเพิ่ม ตรงนี้มีต้นอยู่นะคะ นี้แม่ดาวไม่ได้ทิ้ง อันนี้ถ้ามันติดแม่ดาวก็โยง เดี๋ยวโยงขึ้น ตรงนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านนู้นกันดีกว่า ตรงนี้นะคะ ที่แม่ดาวปลูกไว้ แม่ดาวเคย พาเพื่อนๆมาดูแปลงตรงนี้ด้วย ผักชีฝรั่งตอนนี้งามมาก เพราะว่ามันเป็นหน้าฝนนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ ตรงนี้ มีต้นทานตะวันเยอะเลยค่ะเพื่อนๆ เห็นไหม คือ แม่ดาวรู้สึกว่าอยากทำให้มันเป็นธรรมชาติให้มันมีความสุขเวลาที่เราอยู่บ้านนะคะ นี่ค่ะอันนี้เป็นมะละกอค่ะนี่แม่ดาวใฝ่ฝันมากเลยเราอยากมีมะละกอเป็นของตัวเอง อันนี้ก็จะเป็นต้นพลูนะคะ ก็จะมีมะเขือเทศแซมกะเพราตรงนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นต้น มะละกออีกนะคะแม่ดาวให้ดูเนี่ยแม่ดาวจะแซมด้วยแตงร้านแตงกวาแบบนี้ค่ะเพื่อนๆเพื่อที่เราจะได้กินหลายๆอย่าง นี่ต้นมะกรูดนะคะเพื่อนๆ ก็จะมี2ต้นต้นนี้ด้วย เดี๋ยวแม่ดาวจะให้ดูอันนี้ก็เป็น ต้น เสาวรสนะคะเพื่อนๆจะมีคนละมุมนะคะมุมทางด้านนู้นที่แม่ดาวให้ดูเสาวรสนะคะแล้วก็มุมด้านนี้เดี๋ยวไปดูลูกใกล้ๆ นี่นะคะ ตอนนี้กำลังออกลูกค่อนข้างเยอะเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เยอะมากเนี่ย เพื่อนมองเห็นไหมคะ เนี่ยเยอะมาก ทางด้านนี้นะคะก็จะเป็นฟักนะคะฟักหอม ฟักแฟง อันนี้เป็นฟักหอมนะคะเพื่อนๆนี่ลูกใหญ่มากนี่มือแม่ดาวนะคะ นี่ใหญ่มากเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวแม่ดาวจะเดินออกไปทางด้านนี้ นี่จะแคบนิดนึงห่างกันประมาณเมตรหนึ่ง นี่นะคะเพื่อนๆเนี่ยเป็นฟัก บริเวณนี้จะเป็นฟักอันนี้แม่ดาวทำค้างไว้ ต่ำนิดนึงต้องก้มเห็นไหมคะเพื่อนๆเนี่ย คือเราปลูกไว้หวังว่าเราจะ ไม่ต้องออกไปตลาด นี่ค่ะเพื่อนๆนี่มีลูกข้างล่างด้วย นี่ค่ะ มือแม่ดาวนะคะนี่ อันนี้มีลูกเยอะอยู่เหมือนกันนะคะนี่มาทางด้านซ้ายก็มีอีกลูกหนึ่งนะคะนี่ค่ะเพื่อนๆ แล้วก็นี่ลูกน้อย ลูกน้อยอยู่ตรงนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นผักชีฝรั่งเหมือนกันค่ะนี่แม่ดาวปลูกไว้ นี่ก็จะมีพวกแตงร้านนะคะเพื่อนๆทางนี้ก็ แม่ดาวเดินมาด้านหน้าละเนี่ย ก็จะเป็นต้นเสาวรสนะคะด้านหน้าที่แม่ดาวถ่ายไว้นี่ ฝั่งนี้ก็จะเป็นต้นมะนาวนะคะ มะนาวที่แม่ดาวเคยถ่ายก่อนหน้านั้นตรงนี้ก็จะเป็นต้นพวกต้นไม้ดอกทานตะวันนี่ ต้นแตงนะคะที่แม่ดาวใส่ไว้อันนี้จะเป็นต้นมะขามแม่ดาวจะเอาทางนี้เลย นี่ก็จะเป็นต้นพริกนะคะเพื่อนๆนี่กำลังออกดอก ตรงนี้เป็นพริกขี้หนูค่ะเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมคะ อันนี้เสาวรสอันนี้แม่ดาวกลับมาด้านหน้าแล้ว นี่เสาวรส เห็นไหมคะ นี่ค่ะมะนาว นะคะเพื่อนๆอ้าวเดี๋ยวไม่ทันละแบตแม่ดาวจะหมดตรงนี้ก็จะเป็นทานตะวันมะละกออันนี้เนี่ยค่ะเมื่อกี้แม่ดาวเดินมาจากทางด้านโน้นนะคะเพื่อนๆนี้แต่ก่อนตรงนี้แม่ดาวเคยลง ดอกดาวเรืองไว้นะคะนี้แม่ดาวเอาชุดเก่าออกนะคะเอาชุดใหม่ลง นี่ก็จะเป็นไม้ประดับค่ะเพื่อนๆนี่อันนี้แม่ดาวเอา ทานตะวันลงตรงนี้ก็จะเป็นมะนาวนะคะ ตรงนี้ก็จะแซมด้วยฟักก็จะไหลลงไปข้างล่างตรงนู้น นี่นะคะตรงนู้นก็จะเป็นน้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะเดี๋ยวถ้ามีเวลาเดี๋ยวแม่ดาวจะคุยกับคุณพ่อนะคะให้ลองทำยังไงก็ช่วย ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับแม่ดาวด้วยนะคะเพื่อที่จะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ